สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับต๋องฟอร์ดปทุมครับในช่อง YouTube ต๋องฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมกระบะรุ่นพิเศษอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น XLS นะครับซึ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์นะครับของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ต้องบอกเลยนะครับ ในราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สเปคไม่ได้น้อยหน้าจากรุ่นพี่รุ่นสปอร์ตหรือว่ารุ่น XLS เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเลยครับว่าคันนี้มีการเปลี่ยนแปลงตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปบ้างเลยนะครับ ไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตัวกระจังหน้านะครับ ซึ่งลูกค้าผู้ชมทุกท่านน่าจะคุ้นเคยดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าทรง วี หก ทรงแรปเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟสิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสิวสีขาวนะครับ สาม ดวง มาพร้อมกระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ พร้อมฟอนต์ FORD สีดำนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ได้ใส่เพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดแต่งยอดนิยมของกระบะ Ford Next Gen เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Y นะครับผม ชุดสเกิร์ตรอบคัน ซึ่งสัญลักษณ์ของ Y นะครับ ก็จะมีตัวอของแท้นะครับ ก็จะมีตัวโลโก้ Y นะครับ มาแบบนี้เลย ตัวนี้ได้ทำเป็นตัวกันแข้งสีดำนะครับ ทั้งชิ้น ที่มาจากโรงงานนะครับ ตัวเจ้า XLS ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี พร้อมไฟ C-clamp เหมือนตัวรุ่นพี่นะครับ กระบะ XLT นะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็มีให้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ตัดออกไปนะครับ ด้วยสเปคตัว XLS ตัวนี้นะครับ ต่อมามาดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวซุ้มล้องานของ Y เลยนะครับ มาแบบนี้เลย ในส่วนของล้อนะครับ ตัวนี้ได้เปลี่ยนเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายเขากวางมาพร้อมขีบเงินนะครับ งานของ A Vampire นะครับ ตัวนี้จะเป็น Offset ลบยี่สิบสี่ พร้อมยาง Oversize ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง สามสิบสาม นะครับ ยาง สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ช่วงล่างนะครับ หน้าหลังยกสูง สอง นิ้วนะครับ พร้อมเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงให้ลูกค้านะครับ ต่อมามาชมด้านข้างนะครับ ตัวโลโก้ของเขาด้านข้างตัวนี้จะเป็นตัวสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบแล้วก็มีตัวเคลือบโครเมียมมาแบบนี้ อีกอย่างแต่งเท่ๆให้ลูกค้านะครับ จะเป็นตัวครอบกระจกมองข้างนะครับ เป็นลาย Kevlar ให้ลูกค้านะครับผม แล้วก็ตัวมือจับนะครับครอบมือจับใส่เป็นลาย Kevlar ลูกค้า ในส่วนของชุดแต่งมาตรฐานนะครับ ฟิล์มกับป้ายผ้ายางคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้มีแถมฟรีนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ซึ่งฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์ด้านหน้ากี่เปอร์เซ็นต์สามารถเลือกนะครับ ความมืดของฟิล์มได้เลย เดี๋ยวมาชมด้านท้ายกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านท้าย ตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ตัวนี้เป็นยกสูงหน้าหลัง สอง นิ้ว ซึ่งด้านท้ายจะเป็นก้อนรอง สอง นิ้วนะครับผมทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ห่างๆกันระยะประมาณ สองฝ่ามือนะครับของผมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ได้เปลี่ยนนะครับ ไฟท้ายให้ลูกค้าไปนะครับ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าจากโรงงานแล้วจะเป็นหลอดไส้ปกตินะครับ ตัวนี้ได้เปลี่ยนนะครับ แถมฟรีลูกค้านะครับ เป็นตัวไฟ แอล อี ดี สัญลักษณ์ด้านท้ายของเขานะครับ XLS นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบอาจจะใส่เป็นตัวอะคริลิกนะครับ เป็นรุ่นอื่นใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่มาจากโรงงานมาตรฐานเลยนะครับ ก็จะมีตัวกล้องมองหลังนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวดวงที่สามนะด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ กันชนของเขาก็จะเป็นสี เดียวกันกับตัวรถนะครับอ่าตอนนี้คันสีขาวก็จะเป็น กันชนสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมพามาชม ด้านในนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ในตัวด้านในนะครับของเขาก็จะคล้าย ของรุ่นพี่ของเขานะครับ หน้าจอ คนขับ แปด นิ้ว หน้าจอกลาง สิบ นิ้วนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แต่รุ่นนี้นะครับจะไม่มีตัว Wireless Charge แล้วก็แอร์หลังนะครับ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ภายในก็จะมานี้คือสเปคไม่ได้น้อยหน้าเจ้าตัวรุ่นพี่เลยนะครับผม ด้านข้างซุ้มล้อด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ผมฟรีให้นะครับในรุ่นนี้นะครับ โปรโมชั่นแถมฟรีชุดแต่งรอบคันนะครับ ถ้าลูกค้านะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด สาม แปด นะครับ หรือว่าช่องทางการติดต่อต่างๆ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามในเรื่องของรายละเอียดโปรโมชั่นได้เลย เน้นย้ำนะครับ ก่อนจากกันเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องต๋องฟอร์ดปทุมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะนำเจ้า Next Gen รุ่นไหนมา รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ